สวัสดีครับวันนี้ จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ เพิ่งเริ่ม จะใช้รถแล้วก็ จะเข้าในเมืองจะไปส่งลูกอย่างเงี้ย ทำยังไงนะเพิ่งขับรถแรกๆเลยได้ไปขี่แล้วจะมีความมั่นใจเข้าในเมือง ไปส่งลูกหลานไปโรงเรียนด้วยตนเองได้ เราลองไปดูคลิปนี้จะมีคำแนะนำ โอเคครับไปดูกันเลย
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
สำหรับผู้ที่จะ พาลูกหลานไปโรงเรียนตอนเช้ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถเพื่อไปส่ง ถ้าเป็นรถยนต์อาจจะนั่งสบายแล้วก็สะดวกระดับหนึ่งอาจจะไม่คล่องตัวเหมือนมอเตอร์ไซค์นะ ทีนี้เราต้องวางแผนล่วงหน้าว่า เราเนี่ยควรออกจากบ้านเร็วกว่าปกติไหมเพราะว่าการจราจรตอนช่วงเช้าเนี่ยมันคับคั่งรถเยอะ มอเตอร์ไซค์รถยนต์ผู้ที่ไปทำงานแล้วก็ส่งเด็กนักเรียนตอนเช้าๆเนี่ย ทั้งรถทั้งคนเนี่ยจะมากนะฮะ เราจะต้อง ควบคุมรถยังไงสายตามองยังไงมือเท้าเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเพราะว่า รถเยอะฮะ บางจังหวะรถก็ต้องติดเนี่ยเครื่องหมายอย่างนี้แสดงว่าต้องลดความเร็วนะเผื่อมีคนข้ามถนนต้องให้ทางเขาก่อนนะจะมีช่วงนี้หน้าโรงเรียน นี่คือการ ขับผ่านหน้าโรงเรียน ใช้ความเร็ว ลดลงมาระดับหนึ่งดูว่า ไม่มีคนข้ามถนนเจ้าหน้าที่ หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือคุณครูยังไม่ได้ส่งสัญญาณให้หยุดเราก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไปอย่างระมัดระวัง แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณให้หยุด หรือมีธงขึ้นมาจะเป็นธงแดงนะ เราก็ต้องหยุดตาม สัญญาณและก็สัญลักษณ์นั้น วันนี้เราออกมาเช้านิดนึง การจราจรอาจจะไม่ คับคั่งไม่หนาแน่นเหมือน เราออกสาย พอถ้าออกสายมาเนี่ย รถจะเยอะ บางครั้งรถจะจ้องติด ทีนี้จังหวะเลี้ยวตอนเลี้ยวที่เป็นมุมฉากอย่างนี้ลองดูนะ ว่าลักษณะเลี้ยวที่เป็นมุมหักศอกมุมฉากอย่างนี้ เราควรมองและดูยังไงมองไปตรงนี้ ถ้ากระจกเราเลยมา จุดเลี้ยวก็คือฟุตบาท เราเริ่มเลี้ยวแล้วก็หักพวงมาลัย ขึ้นในจังหวะที่สู่ทางตรงแล้วนะฮะนี่คือจังหวะของการเลี้ยวที่เป็นมุมฉากนะฮะ ก็คือเลี้ยววงเลี้ยวที่เป็นรัศมีแคบพวงมาลัยจะใช้กว่าการเลี้ยวโค้งทั่วๆไปนะทีนี้การเข้าวงเวียน วันนี้ รถไม่เยอะคนไม่เยอะนะ เราเข้าด้านซ้ายโอเคด้านขวาไม่มีเราก็ไปนะฮะ ถ้าเราจะออกไปทางไหนให้สัญญาณไฟเลี้ยวอันนี้คือเราเลี้ยวออกไปทางซ้ายแล้วก็ต้องให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย อย่าลืมนะว่าการเลี้ยวที่เป็นมุมรัศมีแคบตรงมุมเลี้ยวก่อนหน้านั้นน่ะ การกะระยะของตัวรถกับฟุตบาท ให้มีระยะ พอสมควรไม่ชิดไปเพราะว่าเราเลี้ยวซ้ายจังหวะการตีวงเลี้ยวต้องออกไปทางขวาหน่อยนึงตัวรถ หน่อยนึงนะถ้าไปมากก็จะไปกินเลนแล้วก็ไปเบียดรถฝั่งโน้น แล้วมองกระจกแล้วก็ดูจุดบอดมองข้ามไหลได้ยิ่งดีนะพยายามมองข้ามไหลเพื่อลดจุดบอดของเรา ดูว่ามีมอเตอร์ไซค์ ชิดมาด้านข้างของรถยนต์เราไหม นั่นแหละคือสำคัญเวลาเลี้ยวมุมอับ ที่เป็นมุมรัศมีแคบแบบนั้น ต่อไปเป็นการเลี้ยวซึ่งเป็นเขาบอกว่าห้ามเลี้ยวขวา
Won't stop till I hear him
ป้ายบังคับ เลี้ยวซ้ายซึ่งมี เลนให้เคลื่อนตัวไป ตั้งลำรถระดับหนึ่งก่อนแล้วเราจะมองเห็น รถด้านขวามือให้สัญญาณไฟแล้วก็เพิ่มความเร็วถ้าปลอดภัยแล้วไม่มีรถ นี่คือการเลี้ยวซ้ายซึ่ง จะเลี้ยวผ่านได้ก็ต่อเมื่อไม่มีรถทางตรงแล้วนะ
Eyes need a cup of blend, that's right.
นี่คือผ่านช่วงหน้าโรงเรียนการจราจรก็จะคับข้างชะลอความเร็ว
Lose track of time, yeah, move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines, and I'm through passing time. I choose stacking dimes, you snooze
ถ้าเราจะเปลี่ยนเลน มองข้ามไหล่มา เพื่อลดจุดบอดเพิ่มความเร็วออกเมื่อเพื่อนร่วมทางให้ทางแก่เราแล้ว ทางม้าลายทางข้ามลดความเร็วดูโอเคไม่มีคนข้าม หรือไม่มีเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณให้หยุดเราก็ไปต่อไปด้วยความระมัดระวังนะฮะ นี่คือการขับ รถ เข้าในเมืองเพื่อส่งลูกหลานส่งลูกของเราไปโรงเรียนตอนเช้าในเมื่อ เราอยากจะออกถนนจริงในครั้งแรกๆสำหรับการใช้รถใช้ถนนสำหรับมือใหม่นะฮะเป็นคลิปดีๆสำหรับทุกท่าน ท่านใดที่สนใจแล้วก็ คิดว่า มีสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนสำหรับมือใหม่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
บ๊ายบาย ไป
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
โอเค
Get lost in the words I say.
อ้าวสวัสดีครับ
I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.